สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาแปลงร่างตัวเลขกันอีกหนึ่งตัวเลขนะคะ นั่นก็คือตัวเลขสองอาราบิกนั่นเอง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาแปลงร่างเป็นกุ้งค่ะ เอ๊ะ แล้วกุ้งจะแปลงร่างจากเลขสองได้ยังไง เราไปฝึกกันเลยดีไหมคะ ไปเลยค่ะ เริ่มการเขียนเลขสองไทยห้าตัวก่อน คราวที่แล้วเราฝึกแล้วใช่ไหม เอามาทบทวนกันหน่อยอ้าวเลขสองไทย ตัวที่หนึ่ง ม้วน อยากขึ้น ลง แล้วก็ขีดไปยกขึ้นนะคะ ตัวที่สอง ฟืบ สองไทยตัวที่สาม สองไทยตัวที่สี่ สองไทยตัวที่ห้า เอาละ ทีนี้สองอาราบิกล่ะทำยังไง เด็กๆทำอย่างนี้ โค้ง ลากลงมา แล้วก็ ลากไป เห็นไหมคะ โค้งสวยๆนะ ลากเฉียงลงมา แล้วก็ลากตรงไป อ่า ไม่เขียนเบี้ยวนะคะ โค้ง เฉียง แล้วก็ตรง โค้ง เฉียง ตรง โค้ง เฉียง ตรง อ่า ถ้าครูมีหัวใจ คุณครูก็ต้องมีหัวใจ สอง ดวง แบบนี้นะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง เอาละ ทีนี้เราจะมาแปลงร่าง เลขสองอาราบิก เป็นอะไร เด็กๆดูนะ สองอาราบิกจะสามารถเป็นอะไรได้ อ้าว เราจะมาเริ่มเลยนะคะ อ้าว เด็กๆเขียนเลยโค้ง เฉียง แล้วก็ ตรง เอ๊ะ เป็นอะไรได้ เอ๊ะ ครูจะแปลงร่างให้มันเป็นกุ้ง เอ๊ะ มันจะเป็นกุ้งได้ยังไงนะ อ่า เด็กๆดูนะ คุณครูก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย โค้งมา ฟึบ ฟึบ อ้าว เป็นตาก่อนเลย อันดับแรก อ้าว เราจะเริ่มหัวกุ้งก่อนนะคะ โค้ง ฟึบ แน่ ทีนี้ตัวกุ้งจะเป็นไง มันจะตัวงอๆใช่ไหม งอๆก็ต้องโค้งหน่อยสิ อ่า เด็กๆก็โค้งมา แล้วก็โค้งด้านใน ฟึบ แล้วก็ทำหางให้มันหน่อย นี่ แล้วกุ้งก็จะมี หนวดกุ้งด้วย นี่เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ทำเป็น ปล่องปล่อง นี่เรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำได้หรือเปล่าเอ่ย อ้าว อยากวาดกุ้งสองตัว ก็ทำ สองตัว อย่างนี้นะคะ โค้งมา ฟึบ นี่ โค้งฟึบตามัน ตามัน นี่อ่าหัว โค้งฟึบนี่ แล้วก็ตัวงองอ ตัวงองอ หางจึ๊บนี่เอาอันนี้หนวดฟึบขึ้นมาด้านนี้ฟึบนี่ ป้องป้องป้องนี่เรียบร้อยแล้วทำได้หรือเปล่า